โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวStardew Valley ทุกคนนะครับเราก็กลับมาอยู่กับเกม Stardew Valley กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ พอดีว่าผม skip ไปจำนวนโอ้โหเกือบ10วันนะครับท่านผู้ชม ผม skip ไปเยอะมากครับ แล้วดูฟาร์มผมตอนนี้นะครับ นี่เลยครับ ผมได้ไปซื้อของมาปลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เป็นไง แต่เราก็ต้องลำบากรดน้ำกันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนปลูกผมก็ไม่ได้คิดนะครับว่า จะต้องมารดน้ำนะครับ พอดีว่า รีบซื้อแล้วก็รีบปลูกเลยนะครับ พอเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เพิ่งจะมานึกได้นะครับว่า เราต้องรดน้ำด้วยนะครับ อันนี้ก็ลืมคิดไปนะครับ ก็เลยต้องลำบากมารดน้ำ นะครับ นี่ จนป่านนี้ผมก็ยัง ไปเจอผู้คนไม่หมดเลยนะครับ เหมืองผมก็ยังไม่เคยลงนะครับ ว่า น่าจะต้อง สกิปอีกรอบแล้วมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ผักผมโตไป2รอบแล้วทุกคน ผมเก็บเกี่ยวมารอบนึงแล้วนะครับ นี่ แล้วผมก็ไปซื้อมา ซื้ออะไรนะ หัวผักกาดนะครับ มาปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นโตอีกแล้วนะครับ ได้เก็บกันอีกแล้วนะ ตอนแรกผมกะว่าจะทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเล่นกันเร็วๆอ่ะทุกคน skip run นะครับ นั่นนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะทำนะครับ แต่ว่า เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวเองเล่นไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ ถ้าเล่นขนาดนั้นเราก็ต้อง เล่นเกมให้มันรู้เกมไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ตอนแรกผมก็กะจะทำให้อะไรนะ community อะไรครับ ที่มันจะให้ เอาไปฝากข้างในนั้นนะครับ ผมกะว่าจะให้มัน 100% นะครับ ผมก็เลยลองจะ skip run ดูนะครับ ปรากฏว่าไม่ไหวนะครับทุกคน ก็เลยต้องกลับมาเล่นแบบธรรมดานะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรื่องราวผมก็จะประมาณนี้นะทุกคน วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เรามีแปลงว่างประมาณ 4 4 2 8 8 4 3 2 4 16 4 5 20 20 เมล็ดนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะทำอะไรก่อนดีอะ แล้วผมก็สร้างไอ้นี่ด้วยนะครับ ช่องเก็บของนะครับ มันดีมากเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่านะ ผมว่า ไม้ผมยังไม่ได้ครบ300เลยนะทุกคน ผมก็ลืมไปอีกแล้วนะครับ ลืมไปทำสะพานนะครับ มันต้องใช้ไม้300อันนะครับ ไม้ผมก็จะหมดอีกแล้วนะ ผมต้องตีเพิ่มก่อน ตีไปครับ ตีต่อไป ผีเสื้อเราออกมาเต็มเลยนะครับ ชุบ ชุบ ผีเสื้อเยอะมาก ตีต่อไป เอ้าเราลืมเอา เคียวมานะครับ ลืมเอาเคียวตัดหญ้ามานะครับ รู้สึกเหนื่อยล้า โอ้โห ลืมดูเลย กินก่อน งำ ขออีกอันหนึ่ง งำ ตีต่อครับ เดี๋ยวฟาร์มเราก็โล่งนะทุกคน เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวฟาร์มเราก็จะโล่งไปเองนะครับ เพราะมันจะไม่มีอะไรทำครับ เราก็ต้องมาเก็บฟาร์มนะครับ ให้มันโล่งๆเข้าไปนะครับ เราจะได้สร้างอย่างอื่นได้นะครับ พวกเล้าไก่ พวกที่เลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงวัวอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ หุ่นไล่กาผมก็ไม่มีแล้วเนี่ย ขาด ถ่านหินนะครับ ไม่เป็นไร เรามีอยู่3อันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรา เอาอะไรไปขุด มันใช้จอบได้ไหม ไม่เห็นอีกา นี่ไง ไม่เห็นอีกา นี่ แล้วผมก็จะมาปักตรงไหนดีล่ะ ปักตรงนี้ไหม ปักไม่ได้อะ นี่ ประมาณนี้ โอ้ ผีเสื้อเราเยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ จะว่าไปนะครับทุกคน ผมยังไม่เคยเจอรีอาเลยนะครับ เกมนี้มันบั๊กหรือเปล่า ผู้คนไม่ครบหรือเปล่า ยังไม่เคยเอาของไปให้คนที่ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูเวลาของรีอานะครับ ว่า เขาไปไหนตอนไหน ไปไหนมาไหนตอนกี่โมงบ้างนะครับ จะได้ ไปเซอร์ไพรส์เขานะครับ อันนี้ก็เวลาบ่ายโมงแล้วนะครับ วันนี้วันที่9นะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ว่าผมจะซื้ออะไรไปปลูกดีนะครับ ตอนนี้ มีแปลงอยู่ประมาณ9ช่องนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ค่อยว่ากัน 9ช่องใช่ไหม ผมซื้ออะไรดีอะ พัมกินไหม เฮ้ย ไม่ใช่พัมกิน เมล็ดถั่วผักกาดเหรอ อันนี้10วัน 10วันมันจะคุ้มเหรอ ปลูกตอนนี้ เอานี้ไหม เอานี้ดีกว่า เอาเต็ม ขายนี้ก่อนนะครับ ขายนี้ ซื้อไป ซื้อต่อไป ตังค์ไม่พอด้วยครับ ได้มาแค่นี้เองอ่ะ ขอขายหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอขายหน่อยได้ไหมโอ้โห ผมไม่ได้ถูกจังอ่ะ โถเอ้ย ตังค์ก็ไม่พอ นะครับ อุ้ย ขายซะหมดเลย <laughs> อันนี้มาอยู่6อันแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าต้องใช้ไหมนะ เพราะว่าในไอ้อะไรนะที่บริจาค community อะไร community อะไรนะสักอย่างครับข้างบนนะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องฝาก มีให้ฝากไหมนะครับ อันเนี้ยครับ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมเข้าไปดูกัน นี่ ชึบ ไม่มีอะไรให้อ่านเลยเหรอ รดน้ำซะเลยเป็นไง ไม่มีอะไรให้อ่าน ยังไม่ปลดล็อกใช่ไหม ผมต้องไปหาพ่อมดก่อนหรือเปล่า ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปหาพ่อมดซะหน่อยดีกว่า เผื่อจะเจอ cutscene นะครับ เราจะได้มาใช้ อันเมื่อกี้ข้างบนได้นะครับ ว่าแต่ลีอาอยู่ไหนเนี่ย อันนี้เด็กคนนี้คุยแล้วนะครับ ลองไปดูนะครับ โอ้ เจอวัวด้วย ฮัลโหลวัว วัวไม่คุยกับเรานะครับ นี่ เจ้าผลไม้นะ วินี่ไงลีอา เจอลีอาแล้ว เขาชื่อลีอาหรือเปล่าเนี่ย ผมก็เรียกแต่ลีอานะ ไม่รู้เขาชื่ออะไรนะครับ นี่ ลีอาใช่ ว่าไงคุณเพื่อนบ้าน น่ารักนะครับ ลีอา เขาชอบอะไรอ่ะ เราทั้งคู่ก็ต่างอาศัยอยู่นอกเมือง มันมีความหมายอะไรหรือเปล่า เนี่ยครับ เหตุผลที่ผมจีบลีอาก็เพราะอย่างนี้ครับ มันมีอะไรที่มันคล้ายกันนะครับ ผมก็เลย เล็งคนนี้เป็นพิเศษนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมให้ดอกไม้กับเฮลี่ไปนะครับ เฮลี่ครับ ผู้หญิงครับ ใช่ ผมให้ดอกไม้เข้าไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าสองคนนี้ใครจะหัวใจ10ดวงก่อนนะครับ ผมกำลังไปไหนเนี่ยทุกคน ผมอยู่ไหนเนี่ย ผมว่าผมหลงทางนะครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องกลับมาก่อน มัวแต่คุยเพลินนะครับ พ่อมดมันเข้าทางไหนเนี่ย ผมมีแต่ขวานด้วยนะ ถึงแล้ว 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 เข้าไป เข้าไม่ได้ มันล็อกอยู่แต่คุณได้ยินเสียงใครบางคน พ่อมดแอบปรุงยาอะไรหรือเปล่าครับ แอบ ใช้เวทมนต์หรือเปล่า สงสัยวันนี้ต้องกลับไปเคลียร์ พื้นที่ที่บ้านก่อนนะครับ พื้นที่เรารกมากนะครับ ยังเหลือ energy อยู่นิดหน่อยนะครับ ไปตีต้นไม้สักต้นสองต้นก่อน เราอยู่ไหนละ เราอยู่บ้านแล้วนะครับ เรามีแต่จอบอะ ทำไมเราไม่เอาที่ขุดมา นี่ ต้องเดินซิกแซกนะครับ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ อันนี้ผมตีไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนนะ รดน้ำไปก่อนครับ รดไปก่อน โอ้ย โอ้ย มีอะไรกินบ้าง เหนื่อยล้าเหรอ เหนื่อยล้า เหนื่อยล้า เหนื่อยล้าใช่ไหม เอาผมลดอันนี้ทำไม อุ้ย ทำไมเหนื่อยล้าอีกแล้วอะ มันเพิ่มน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรให้กินแล้วอะ ทำไงดีอะ โยนเมล็ดเสียไหม เฮ้ย ไม่เสีย ใช่ไหม ไม่เสียเราก็โยนไปก่อนนะครับ ถ้าไม่รดน้ำมันไม่โตก็ไม่เป็นไรครับ ว่าแต่เมื่อไหร่ผมจะได้ สปีกเกอร์สักทีครับ ผมต้องสร้างอะไรเยอะๆป่ะ งานประดิษฐ์เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าผมใช้อันนี้ 50 อันไม้ผมก็จะลดลงนะครับ ทำยังไงดี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน วันนี้ไปนอนก่อนดีกว่าครับ